เฮ้ยนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
นี่ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย นี่ เธอทำอะไรกับเท้าฉันเนี่ย
ถ้ามีคนมาถามถึงฉันน่ะ บอกว่าไม่เห็นนะเข้าใจปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ทำไมคนสมัยนี้ทำตัวแปลกๆเนี่ย เฮ้ย
คุณครับคุณครับ คือคุณพอจะเห็นผู้หญิงใส่ชุดเดรสสีเทาผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ
เออ ไม่นะ ฉันไม่เห็นใครผ่านมาทางนี้เลยอะ
คุณแน่ใจนะ
แน่ใจแน่ใจสิ
โถ่ย หายไปไหนของเขาวะ
นี่ เอาเงินฉันคืนมา
เดี๋ยว ถ้าเธออยากได้เงินนี่คืนแล้วก็เธอจะต้องให้ฉันครึ่งหนึ่ง
เอ้าอะไรอ่ะนี่มันเงินฉันนะ
โกหก ฉันรู้นะว่าเงินนี่มันไม่ใช่เงินเธออะเธอก็เลือกเอาละกันว่าจะให้ฉันครึ่งหนึ่งหรือจะให้ฉันโทรเรียกตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันเอาให้ก็ได้ ให้เธอครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งให้ฉัน
ก็แค่เนี้ย
เร็วสิ
อันนี้เอาไป ว่าแต่เธอทำวิธีไหนอะทำไมถึงได้เงินเยอะขนาดนี้
ถ้าอยากรู้อ่ะ ก็ติดต่อมาแล้วกัน
นี่ ช่วยยายนั่นมันคงไม่โทรมาแหละ
ใจเย็นๆหน่อยได้ไหมล่ะ ฉันดูหน้าก็รู้แล้วว่าอยากได้เงินขนาดไหนอะ นี่ไง ฉันว่าเบอร์นี้แน่เลย ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ค่ะ เป็นงานง่ายๆค่ะ แค่ส่งของสองสามชิ้นเอง แล้วก็จะได้ค่าคอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ได้ค่ะงั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวฉันส่ง location ในแชท ค่ะ ไว้เจอกันค่ะ เป็นไง ฉันบอกแล้วว่าเดี๋ยวก็โทรมา
ถ้าอย่างนี้ก็มีคนเสี่ยงทำงานนี้แทนเราแล้วสิ
อย่าขยับ แล้วกระเป๋านี้ไปซะ เร็วสิ
ค่ะ
ฉันส่ง location ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าไปถึงอ่ะ ให้พูดรหัสลับว่า ถ้าเขาคือลูกค้าจริงๆ เขาจะเข้าใจ แกก็แลกกระเป๋าได้เลย
ค่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้วฉันจะติดต่อกลับไปนะคะ
ถ้าไม่เสร็จล่ะ ถ้าไม่เสร็จอ่ะ แกโดนดีแน่
ค่ะ ใช่ที่นี่ไหมเนี่ย ทำไมต้องนัดส่งเอกสารในที่ลับตาคนด้วยเนี่ย
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้
อยู่เฉยๆไม่ต้องพูดอะไรอ๋อ แล้วบอกเจ้านายเธอด้วยฉันได้ใช้เบอร์อื่นติดต่อไปหลังสี่ทุ่ม
ทำไมเงินเยอะขนาดนี้เนี่ย อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องรีบไปจากที่นี่ นี่คุณอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่านี่มันเงินอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยฉันจะไม่ทำงานกับคุณแล้วนะ
จะบ่นอะไรนักหนาฮะ งานง่ายๆสบายๆหาเงินเยอะๆแบบเนี้ยไม่ชอบหรือไง อืม ฉันได้เพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง
เออ โอเค ว่าแต่งานที่คุณให้ฉันทำเนี่ยไม่ใช่งานผิดกฎหมายใช่ไหม
โอ๊ย ผิดกฎมงกฎหมายเลยเหรอฮะ เชื่อใจฉันสิ งานถูกกฎหมายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ได้ แต่ถ้าฉันเห็นว่ามีอะไรผิดปกติแล้วก็ฉันไม่ทำงานกับคุณต่อแน่
จ้าแม่คุณบ่นอะไรนักหนาฮะให้งานทำแท้ๆอะ
โอ๊ย ทำไมมาช้าจังเลยอ่ะ
ขวัญเธอพร้อมจะทำงานหรือยัง
ค่ะ ว่าแต่ฉันต้องทำอะไรบ้างเหรอคะ
แค่เอากระเป๋าไปส่งเหมือนเดิมนั่นแหละ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวฉันมาบอก ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ ทำไมเป็นนานจังเลยเนี่ย โอ๊ยปวดฉี่จะแย่อยู่แล้ว มาเรียกมาเรียก ว้าไม่ไหวแล้ว
รีบๆหน่อยสิเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเห็นกันหรอก
ใจเย็นดิ
แน่ใจนะว่าของครบอ่ะ
ครบแน่นอนล็อตเนี้ย ของดี
แค่นี้เนี่ยยายนั่นก็น่าจะดึงดูดความสนใจตำรวจได้เพียบละฉันก็จะเดินชิวๆผ่านไปเลย
ดี ฉลาดดีนี่
งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
เฮ้ยใจเย็น อาจจะมีคนอยู่ด้านนอกก็ได้
ไปแล้วมั้ง ฉันไปก่อนนะ
ฉันว่าละว่ามันต้องเป็นงานผิดกฎหมาย อย่าหวังว่าจะมาหลอกฉันได้ ฉันไม่ยอมให้หลอกง่ายๆหรอก
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
เปล่าค่ะ
กระเป๋าของเธอ
อ๋อเมื่อกี้ทางขนส่งแจ้งมาว่ารถจะมาเลทประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ฉันว่าเราไปหาร้านกาแฟนั่งรอดีไหมคะ
ได้สิ อากาศร้อนพอดีเลย
ร้านอยู่ทางนู้นนะคะ งั้นเราไปกันเลยไหมคะ
นี่เธอมาที่นี่บ่อยเหรอ ทำไมถึงรู้ว่าตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยอ่ะ
อ๋อ เวลาที่ฉันกลับบ้านอ่ะ ฉันไม่รู้จะไปไหน ก็เลยหาร้านกาแฟนั่งอ่ะ ก็มาเจอร้านนี้แหละ ว่าแต่ เธอชื่ออะไรเหรอ แนะนำตัวให้ฉันรู้จักหน่อยสิ
ฉันก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงครอบครัวแค่นั้นแหละ รู้จักเท่าที่ฉันให้รู้จักก็พอ ไม่ต้องถามเยอะ
อุ๊ย เธอช่วยเก็บลิปสติกให้ฉันหน่อยสิ ตรงนู้นอะ ขอบใจนะ เธอเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปเข้าน้ำก่อนนะ ฉันฝากกระเป๋าได้ล่ะ
อืม
เปิดกระเป๋าด้วยครับ เชิญครับ เปิดกระเป๋าด้วยครับ
จะตรวจอะไรนักหนาฮะ ตรวจอยู่ได้
รบกวนเปิดกระเป๋าด้วยครับ
นี่ค่ะ
คุณนี่มาอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ของฉันนะคะ ของผู้หญิงคนนั้นค่ะ
คุณครับ รู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
อีนี่นี่
คุณครับ รบกวนไปโรงพักกับผมด้วยครับ
ฉันไม่เป็นคนทำนะคะ มันไม่ใช่ของฉันนะ